นักเรียนเคารพ
นั่งลงได้ อ้าวใครตอบได้ไหมว่าบ้านเราบ้านเมืองเราเนี่ยปกครองด้วยระบอบอะไร ดังหน่อยตอบไหม ดังกว่านี้หน่อยให้พร้อมเพรียงกันหน่อย ปีการศึกษานี้เนี่ยทางโรงเรียนมีนโยบาย จะให้นักเรียนเนี่ยรู้จักระบอบประชาธิปไตย เรามาเริ่มกันที่ เรามาคัดเลือกหัวหน้าห้อง เป็นระบอบประชาธิปไตยวิธีหนึ่ง มีใครสนใจที่จะสมัครเป็นหัวหน้าห้องไหม อ่ะยังตัดสินใจไม่ได้มองกันไปมองกันมา เอางี้ครูว่าถ้าใครได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องเนี่ย จะเพิ่มคะแนนจิตพิสัยให้20คะแนน
สวัสดีครับ ถ้าผมไม่รับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้อง ผมจะนำกฎต่างๆของโรงเรียน มาใช้ในการปกครองเพื่อนๆในห้อง เพื่อให้เพื่อนในห้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งนี้หากใครทำความผิด ผมจะนำความผิดต่างๆเหล่านี้ไปรายงานครูระเบียบด้วยครับ โดยกฎระเบียบมีอยู่ว่าข้อ 1 ห้ามหนีเรียน ห้ามโดดเรียน เพราะมันถือว่าเป็นการผิดกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างรุนแรง และหากตำรวจจับได้ก็อาจจะถูกติดคุกก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง พ่อแม่ส่งมาเรียน เข้าใจไหมครับ พ่อแม่อาจจะผิดหวังในตัวของคุณก็ได้ ข้อ 2 ห้ามลักขโมยของเพื่อนในห้อง มันอาจจะผิดกฎโรงเรียน ผิดกฎหมายด้วย ข้อ 3 ต้องทำเวรทำความสะอาดตามที่กำหนดในตารางเวร
ข้อ 4 ห้ามดมกาว สูบบุหรี่ ยาเสพติด
5. ห้ามฉีกสมุด เพราะการฉีกสมุดถือเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
เพราะกระดาษทำมาจาก เยื่อไม้ ข้อ 9ห้ามแต่งตัวฮิปฮอป
6. ห้ามใส่กระโปรงสั้นข้อ 31 เพราะโรงเรียนถือเป็นสถานศึกษา
แต่งตัวอีโม ห้ามไว้ผมยาว
ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว
ไม่ใช่ ข้อ 42 ข้อ 84
ข้อ 84 ต้องทำการบ้านส่งอา
จารย์ทุกอย่าง ห้ามฟังเพลงในห้องเรียน ห้องเรียนถือว่าเป็นสถานที่ราชการไม่ใช่ขับบาร์ <coughs> ข้อ 99 ห้ามเหยียบส้น เพราะถือว่าเป็นการผิดกฎระเบียบโรงเรียน สุดท้ายนี้ผมขอฝากนโยบายผมไว้แค่นี้นะครับ และขอให้เพื่อนๆช่วยเลือกผมเป็นหัวหน้าห้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พร้อมยังครับเพื่อนๆครับ พร้อมแล้วขอเสียงหน่อย เตรียมมือเตรียมมือให้พร้อมเตรียมมือให้พร้อม
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายทักษะจะไม่เลือก วันนี้ผมมาสมัครเป็นหัวหน้าห้อง ถ้าใครเห็นพ้องกับนโยบายของผม อมเล่นเที่ยว ไม่ต้องนั่งเหี่ยวอยู่ในห้อง ก็ขอยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนี่ ถ้าอยากเล่นอยากกินอยากเที่ยวไม่ต้องนอนกายเกี่ยวก็ขอให้ยกมือขึ้น อยากเน็ตอยากแชทอยากมันออนไลน์ทั้งวันก็ขอให้ยกมือขึ้น การบ้านมีเป็น10หน้าถ้าอยากให้เหลือแค่5ก็ขอให้ยกมือขึ้น ผมเผ้าเขาว่ามันเชยก็จับตั้งซะเลยก็ขอให้ยกมือขึ้นกระโปรงยาวใส่มันทำไมใส่กันสั้นเข้าไว้ก็ขอให้ดึงมันขึ้น อยากทำอยากนู่นอยากนี่ไม่อยากให้ใครมาจู้จี้ก็ขอให้ยกมือขึ้น เลือกผมนั้นมันแสนสบายจะแก้กฎยังไงก็ได้ขอให้ยกมือขึ้น ข้อสอบที่ใครว่ายากผมจะขโมยมาฝากเกรดเราจะได้ขึ้น ทุกสิทธิ์ทุกเสียงสุขสมถ้าจะโหวตให้ผมแล้วขอให้ยกมือขึ้น
ทุกคนเข้าที่ ชาญ เธอสอบตกนะไม่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้า ส่วนทักษะ ถึงแม้คะแนนเธอชนะโหวตครูก็ไม่สามารถแต่งตั้งเธอเป็นหัวหน้าห้องได้
เฮ้ยแต่อาจารย์ครับคะแนนโหวตผม
พอละพอละ เธอขาดความรับผิดชอบความประพฤติไม่ดีเธอไม่สามารถที่จะปกครองเพื่อนได้ โหอะไร ผมที่ตั้งเอาลงซะแขนเสื้อที่พับเนี่ยเอาลงด้วย บุญชู ครูคิดว่าครูจะตั้งเธอเป็นหัวหน้าห้องเธอจะว่าไง ว่าไง
ครับคุณครูผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
สาเหตุที่เกิดปัญหาสังคมเกิดจากการที่กลุ่มสังคมต่างๆมีความคิดเห็นความต้องการและผลประโยชน์แตกต่างกัน โดยไม่ยอมผ่อนปลนแก้ไขปัญหาด้วยความร่วมมือระหว่างกันเช่นความขัดแย้งและการเรียกร้องผลประโยชน์ต่างๆของสมาชิกบางกลุ่มเป็นต้น เกิดจากการที่สมาชิกบางกลุ่มหรือบางคนไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎเกณฑ์ของสังคม